พบกับดาวตลกกันบ้างครับหญิงชายครับนี่ครับน้องไม้ครับแล้วก็น้องฟางแก้ว นี่ครับพี่น้องชาวไทยดูพวกพม่าเขาเกี้ยวกันบ้างครับ เพราะว่าทำอย่างนี้พอถึงเวลาจริงแล้วหมดแรง นี่ครับ เฮ้ย เออ
ที่ผายฝ่าจะถึงลิเกไม่เลิกเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เธอะแม่คุณ มึงจะโยกทำไมเนี่ยไอ้โยกนี่มันเป็นของผู้ชายเขา
ก็หนูเห็นพี่โยกอะค่ะพี่
โอ้โหแล้วนี่บันเดาดีซะด้วย อย่าโยก
อ่ะ
เล่นดีๆเจ้าภาพดูอยู่ฮะ แล้วจะยิ้มไหมเนี่ยคืนนี้
โหแค่เห็นหน้าพี่ก็ยิ้มแล้ว
ฮะโอ้โหโดยเฉพาะต้องขอบคุณทางด้านเจ้าภาพนะฮะที่นำกับข้าวคาวหวานมาให้นะฮะโดยเฉพาะแม่ครัวงานนี้กับข้าวอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อ เหรอคะ
โอ้โหมาเย็นยกมาให้โอ้โห
เป็นไงมั่ง
รู้เลยว่าแม่ครัวเป็นคนภาคกลาง
อ้าวภาคกลางไงพี่รู้ได้ไงเนี่ย
ก็ที่ผ่านรสชาติไม่ไปเหนือไม่ไปใต้เลย แต่ก็อร่อย
อร่อยเออ
กินไปแล้วอร่อยโอ้ชอบอยู่อย่างหนึ่งไอ้แกงหน่อไม้ใส่ไก่ตักมาเต็มจานเลยพอกินเข้าไปนี่อร่อยอย่างนี้เลยแต่ติอยู่นิดนึงแม่
ชอบอะไรอะ อร่อยใช่ไหม ฝีมือดีแม่ครัวที่นี่
ตินิดเดียว
อะไรอ่ะ
เบาหน่อไม้หน่อยหาไก่ไม่เจอ
โอ้พี่นี่แค่นั้นไม่พอ
ทำไม
นี่ฉันมาแต่เย็นเลย
มึงมีกับเขาด้วยเหรอ
นี่ เออ
มีอะไร
แม่ครัวนี่มาแต่เย็นเลยนี่หนูหนูมาแต่เย็นใช่ไหมแม่ครัวก็ยกหม้อมาเลย
เออ เออ
ยกหม้อ
เออ
เดินสะดุดหม้อมันหนักใช่ไหมเขาก็พูดทางมาเลย
เออ อุทานว่า กูถึงว่าทำไมกูเบิ้ลสองเลย
โอ้โหพี่พี่สองอะไรเนี่ย
พาสแยจ้า
จ้าพี่
พี่เนี่ย มังชลูดคนนี้รักพาสแย
ฉันน่ะก็รักพี่เหมือนกันน่ะ
พาสแยอายใช่ไหม
อายมาก ไม่เคยคุยกับผู้ชายอย่างนี้อ่ะ
เขินละสิ พาสแยมึงเขินสูงๆหน่อยมึงก็ปลุกมันเดียวเดี๋ยวมันก็ลุก
ก็ตัวหนูเท่านี้อ่ะพี่พี่เกิดมาตัวสูงทำไมเล่า
อยากจะร้องเพลงกล้วยเอ้ยเพลงเดียว
ได้ค่ะพี่
เมื่อกี้นี้ตอนนี้เรามาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย
ค่ะ
เราเป็นพม่า
ใช่
พี่ได้ไปผ่านตามงานวัดเขามีพิธีเล่นกลองยาว
เล่นกลองยาวเหรอคะ
พี่อยากจะมาเล่นกับพาสแย
ได้ค่ะพี่ได้ค่ะ
ร้องได้เปล่า
ร้องได้ค่ะพ่อแม่หนูนี่ตายคากรเลย
ตายคากรเลย
ใช่
กองยาวนะ
ใช่ค่ะพี่กองยาวค่ะร้อง
ตายคากองยาวเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ตายคากรเนี่ยร้องต่อกรกองยาวกันอะ
อ๋อ
เออ
กูนึกว่ามึงลืมบุ๊
กูไม่ได้เลิกมุกค่ะ
กูก็ย้ำให้มึงเนี่ยกูนึกว่ามึงลืม
เออจำได้เนี่ยจำได้
ตายคากองยาว
เออ ตายคากร
ตายคากร
เออ
พ่อมึงต่อกรตาย
เออต่อกรประตูอะตาย
อาสยาเล่นเสงียบเชียว
กู กูไม่ได้มุกกับมึงแล้วเอามามาต่อ
กองยาวใบนี้น้องจะตีคงแบกไม่ไหว พ แบกให้ไหมควันใจเจ้าเป็นคนตี
ดีจังเลย
ไม่กอง
พี่เอ๋ยมันช่างยอดดี แบบดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
แบบดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
แบบดีนะพี่
ตีสักทีสิน้อง
แบบดีนะพี่
ตีสักทีสิอีผาย กูไม่ เร็วๆ
มึงก็ถีบแรงเกินไปอ่ะ
ไม่ต้องร้องแล้วมาลำหน้ากองอย่างเดียวพอ เล่นดีๆอ่ะแม่เริ่มยิ้มแล้วแม่เริ่มยิ้มแล้ว แม่ชอบโอ้และเรื่องอื่นแม่ก็ไม่เล่นเล่นเรื่องที่ไม่ได้เล่นสนานเลย
เอาเอา
อ่ะ music
เนี่ยครับดูได้ครับพี่น้อง แต่อย่าไปทำครับพี่เลียง มา ต้องใช้ไหวพริบความไวครับ ตายใช่ไหม
โอ้โห อีนี่ต้องให้คาตีนแม่ ให้ดิ้นไม่หลุด ร้องไม่รู้เรื่องรำไม่รู้เรื่องเลย รำไม่รู้เรื่องโน่นเดี๋ยวดูสอนรามกับน้องบูเขาเกี่ยวกันโน่น
อ่าไม้รับวันเถอะ